มีประสบการณ์ สานงานต่อ ก่องานใหม่ ตั้งใจพัฒนา นายสมชาย เบอร์ 2 ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบอร์ 2 มุ่งมั่น พัฒนา เข้าใจ เข้าถึง เป็นที่พึ่งของประชาชน โปรดเลือก นายสมชาย เบอร์ 2 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เข้าคูหา กาเบอร์ 2 กาเบอร์ 2 เบอร์ 2
ลมยังเปลี่ยนทิศ ความคิดย่อมเปลี่ยนไป 1 กุมภาพันธ์ 2568 เข้าคูหากาเบอร์ เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
กราบสวัสดี ป้อแม่ปี้น้องจาวตำบลเวียงต้าตี้เคารพฮักทุกท่าน วันอาทิตย์ตี้ 8 พฤษภาคม 2565 ขอเจิญออกไปใจ๊สิทธิ์เลือกตั้ง โปรดเลือก นายสุทธิพงษ์ เบอร์ 1 พบง่าย ใจ๋คล่อง ตั้งใจ๋พัฒนา ฮู้งาน ฮู้ปัญหา ขออาสาทำเพื่อประชาชน เข้าคูหา กาเบอร์ 1 เบอร์ 1 เลือกเบอร์ 1 นายสุทธิพงษ์เป็นนายกเทศมนตรีตำบลเวียงต้าเน่อครับ